แสงยามเย็นนะ เวลาสี่โมง เนี่ย เวลาโดนแสงแล้วผิวยิ่งสวยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga นะคะ อาจจะเห็นว่าตอนนี้ลิกไม่ได้มีการแต่งเปลือกตาแล้วก็ไม่ได้ปัดแก้มนะ เพราะว่าวันนี้จะมารีวิว blush on รุ่นใหม่ของแบรนด์ โฟร์ ยู ทู นะคะ รุ่นนี้เลย ชื่อรุ่นว่า โฟร์ ยู ทู blush on made by โฟร์ ยู ทู นะคะสำหรับ blush on รุ่นนี้จะมีทั้งหมด สิบแปด เฉดสีด้วยกันนะ แบ่งเป็นเนื้อ Matte เก้า สี และก็เนื้อ Shimmer เก้า สีนะคะ มาในราคาเปิดตัวตลับละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท จากราคาปกติตลับละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท มาในปริมาณ สี่จุดห้า กรัมนะ ถือว่าให้ปริมาณมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวให้ดูครบทุกสีเลยนะคะ ว่าแต่ละสีปัดแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เผื่อใครที่มีโทนสีผิวคล้ายกันเนี่ย ก็สามารถดูโทนสีเป็น guideline ก่อนการไปซื้อได้นะคะ นอกจาก blush on ที่ออกมา สิบแปด เฉดสีแล้วนะ ทางแบรนด์ก็ได้ออกแปรงนะคะ ที่เอาไว้ปัดแก้มด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะสำหรับแปรงเนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท จากปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ลองใช้เราชอบนะคะ ขนแปรงนุ่มดี แล้วก็ปัดแล้วมันได้แก้มที่ละมุนดีนะ ส่วนกระจกเนี่ยราคา เก้าสิบเก้า บาท จากปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็จะเป็นโทนสีส้มน่ารักสดใสเลยนะ อันนี้จะเป็นเนื้อ matte นะคะนี่จะเป็นเนื้อ shimmer นะ แล้วก็ด้านบนจะมีสติกเกอร์เป็นชื่อสีบอกไว้ชัดเจนเลย มีทั้งชื่อสีแบบเป็นตัวเลขแล้วก็เป็นชื่อสีตัวอักษรด้วยนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลสินค้าบอกไว้เรียบร้อยด้านหลังนะคะ แล้วก็เนื้อ matte จะเริ่มต้นชื่อสีที่ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ไปจนถึง เอ็ม ห้าสิบเก้า เลยนะคะ ก็มี เก้า เฉดสีด้วยกันนะ ส่วนเนื้อ shimmer จะเริ่มต้นชื่อสีที่ เอส เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ไปจนถึง เอส เจ็ดสิบเก้า เลยนะ ก็ครบ เก้า สีไว้กันนะคะ ในส่วนของแพ็กเกจทั้งคู่นะ ทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer เนี่ย ภายนอกจะคล้ายๆกันเลยนะคะ จะมีว่าเป็นสติกเกอร์แปะ แล้วก็มีการจัดโทนสีมาให้แล้วนะคะ จะมีทั้งชื่อสีที่เป็นตัวเลขแล้วก็ชื่อสีที่เป็นตัวอักษรด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นบอกไว้นะ พอแกะมาแล้วนะคะ ตลับของทั้งสองอันก็จะมีความต่างกันอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตลับของเนื้อ matte เนี่ย พื้นผิวแพ็กเกจมันก็จะมีความ matte ด้านๆไปเลยนะ ส่วนตลับของเนื้อ shimmer ก็จะเป็นตลับที่มีความใสนะ มองเห็นโทนสีข้างในได้เลยนะคะ แล้วก็ทั้งสองรุ่นเนี่ยมีชื่อสีบอกไว้ชัดเจนทั้งคู่เลยนะคะ ฟอนต์ตัวใหญ่มาก อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ เปิดมาด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะเห็นว่าสีดูเลือนๆหน่อยนะ เพราะว่าลิกมีการใช้ไปแล้วหลายครั้งนะ เนื้อ matte จะมีกระจกมาให้นะ แล้วก็ลายด้านบนเนี่ยก็จะพิมพ์ลายคนละแบบนะคะ ส่วนเนื้อ shimmer เนี่ยจะไม่มีกระจกมาให้นะคะ แล้วก็ลายพิมพ์เนี่ยคำว่า for you two เนี่ยจะมีตัวที่ใหญ่กว่านะคะ เนื้อ matte จะมีความเนียนละเอียดแล้วก็มีความนุ่มมากๆเลยนะคะ เวลาที่ใช้นิ้วมือสัมผัสเนี่ยไม่ค่อยมีฝุ่นผงของบลัชออนร่วงลงมาเลยนะคะ อันนี้คือสี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะ โทนสีเนื้อ matte เนี่ยก็จะเป็นสีที่แบบมีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ปัดแล้วได้ผิวที่มีความนวลเนียนละมุนนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อ shimmer ก็จะมีผสม shimmer ด้วยนะคะ เนื้อนี้ก็มีสีชัดเจนเหมือนกันนะ แล้วก็จะให้ความ glow นะคะของผิวนะ คือใช้บลัชออนรุ่นนี้แล้วไม่ต้องใช้ไฮไลท์แล้วนะทุกคน เพราะว่ามีผสม shimmer มาให้พร้อมเลยนะคะ ครบจบในนี้เลย เนี่ยค่ะ มันก็จะมีความ glow เงาๆนะคะ แล้วก็ shimmer ที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างมีความละเอียดเลยนะ เล่นแสงแล้วก็ทำให้ผิวมีมิติมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะปัดให้ดูเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นแปรงของเขานะคะ เนี่ย คือมันแตะสีมาโอเคเลยนะ แล้วก็ให้ผิวที่มีความละมุนนะคะ ช่วยเกลี่ยสีได้โอเค เขาออกแบบแปรงเนี่ยมาพอดีเลยนะ คือเวลาปัดแล้วมันเข้ากับเนี่ยตรงนี้พอดีเลยตรงช่วงแก้มของเรานะคะ แล้วก็ขนแปรงทำมามีความนุ่มเลยนะ ใช้ง่ายนะคะ ไม่บาดผิวไม่ระคายเคือง สีน่ารักมากทุกคน สีนี้ชอบนะ อันนี้ได้ใช้สีเดิมเลยนะคะ สี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะ เอามาแต่งเปลือกตานะคะ โทนสีมันจะได้มีความเข้ากันกับสีแก้มของเรานะ ก็ถือว่าซื้อมาตลับหนึ่งเนี่ยก็ครบจบในตลับเดียวเลยนะคะ เอามาแต่งเปลือกตาก็ได้ หรือว่ามาปัดแก้มก็ได้นะ อันนี้ก็ใช้เป็นบลัชออนเนื้อ shimmer ทับนะคะ อันนี้จะเป็นสี เอส เจ็ดสิบสอง นะคะ ให้ดูเนื้อก่อน จะเป็นสีประมาณนี้ ชมพูที่มีประกาย shimmer นะคะ สีหวานๆ นี่น่ารักมาก ตรงช่วงนี้นะ ให้ผิวมันดู glow ๆนิดนึงเห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยก็ได้แก้มให้ดูมีความแบบว่าออกโทนชมพู glow ๆนะ จะมีเป็นช่วงที่ทดสอบความติดทนให้ดูกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงในช่วงสรุปตอนท้ายค่ะ
เนื้อ Matte ใช้สี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เนื้อ Shimmer ใช้สี เอส เจ็ดสิบสาม นะคะ ก็ใช้ทั้งสองสีแต่งเปลือกตาแล้วก็ทาแก้มทั้งคู่เลยนะที่ทาบลัชออนตอนเวลา สิบโมงห้าสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงในระหว่างวันนะ มาดูกันค่ะว่าพอผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยงยี่สิบเจ็ด แล้วนะ ก็ผ่านมาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ มาดูในเรื่องของสีบลัชออนกัน ตอนนี้ทั้งสีตาแล้วก็สีแก้มยังคงชัดเจนนะคะ ยังเหมือนเดิมเลยไม่หลุดนะอัปเดตผิวกันระหว่างวันนะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงสามสิบห้าแล้วนะคะ ก็ผ่านมาประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะ ใช้บลัชออนมาแต่งเปลือกตาด้วยนะคะ สียังคงเห็นชัดเจนเลยนะ แล้วก็เนื้อบลัชออนเนี่ยไม่ตกร่องเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูสีแก้มกันว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผ่านมาสี่ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับการใส่หน้ากากเนี่ยก็ใส่มาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ มาดูกันว่าจะยังคงเหลือสีเยอะหรือเปล่านะ ก็จะเห็นได้เลยก็จะมีเลอะบ้างนะคะ แล้วก็จากที่ดูสีแก้มเลยเนี่ยยังมีส่วนที่ยังคงติดอยู่นะคะ แต่ส่วนที่เรามีการใส่หน้ากากเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่หายเหมือนกันนะ ตรงนี้ค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เวลาตอนนี้ทุ่มยี่สิบหกแล้วนะ ก็ทดสอบบลัชออนของ โฟร์ ยู ทู มาประมาณ แปด ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็ในระหว่างวันนะทุกคนก็จะเห็นกันนะว่าจะมีช่วงที่ลิกมีใส่หน้ากากด้วยนะคะ ถ้าเกิดสีตาเนี่ยยังคงเห็นโทนสีอะไรโอเคอยู่นะ แต่ว่าก็จะมีหลุดบ้างนะคะ แต่ก็หลุดไปได้เยอะนะ แล้วก็เนื้อของบลัชออนเนี่ยไม่ได้ตกร่องชั้นพับตาด้วยนะคะ ตัวเนื้อบลัชออนเนี่ยไม่ได้ไปเน้นในส่วนของรูขุมขนผิวลิกด้วยนะ อันนี้ถือว่าโอเคเลย
ปัดบลัชออนตอนเวลาเที่ยง สอง นาทีนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตระหว่างวันอีกทีนึงนะคะ ว่าใช้ไปแล้วหลายชั่วโมงเนี่ย สีบลัชออนจะมีความติดทนยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้เวลา สี่โมงสิบสอง แล้วนะคะ ทดสอบบลัชออนมา สี่ ชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่ได้มีการซับความมันนะคะ ไม่ได้เติมแป้งเลยนะ ก็มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ฝั่งนี้คือฝั่งที่ใช้บลัชออนเนื้อ matte นะ อันนี้คือใช้บลัชออนเนื้อ shimmer นะคะ เท่าที่ดูเลยนะ ผ่านมา สี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าสียังคงมีความชัดเจนนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยลิกไม่ได้ใส่หน้ากากเลย เพราะว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ทำงานอยู่บ้าน แล้วก็ตอนนี้ก็คือมานั่งเก็บใบกะเพราอยู่หลังบ้านนะคะ เนื้อบลัชออนอ่ะไม่เป็นคราบเลย ไม่ตกร่องเลยนะ ให้ผิวที่ดูสวยระหว่างวันนะคะ แสงยามเย็นนะ เวลาสี่โมง เนี่ย เวลาโดนแสงแล้วผิวยิ่งสวยนะ ตอนนี้เวลา หกโมงห้าสิบห้า นะคะ เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ ก็คือทดสอบมาเกือบ เจ็ด ชั่วโมงแล้วนะคะ คืออีกห้านาทีก็ เจ็ด ชั่วโมงแล้วทุกคน ก็ตอนนี้ผิวหน้าของลิกมันก็จะมีความมันนะ ลิกไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งที่เป็นบลัชออนเนื้อ matte แล้วก็บลัชออนเนื้อ shimmer เนี่ย ความชัดของสีเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยนะ ลิกว่าเขาติดทนนานมากๆเลยอะค่ะ ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็ทดสอบมา แปด ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะวันนี้ยังไม่ได้มีการซับหน้าเลยนะคะ ไม่ได้ซับความมัน ไม่ได้เติมแป้งนะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือสีของบลัชออนเนี่ยยังคงติดทนอยู่นะ ยังเห็นโทนสีอะไรชัดเจน ทั้งฝั่งที่เป็นเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer เลยนะคะ ตัวเนื้อของบลัชออนเนี่ยไม่ตกร่องไม่เป็นคราบเลยนะ ตรงบริเวณแก้มนะคะ แล้วก็ตรงร่องชั้นพับตาก็เหมือนกันนะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ใช้บลัชออนเนื้อ shimmer นะคะ ก็ยังคงเห็นโทนสีชัดเจนเหมือนกันนะคะ ทั้งสีตาแล้วก็สีแก้มเลย เนื้อของบลัชออนไม่เป็นคราบนะคะ ไม่ตกร่องรูขุมขนด้วยนะ พอมีการซับความมันไปนะคะ ก็ยังคงเห็นโทนสีบลัชออนอยู่นะคะ แต่สีมันก็จะดูเบาลงกว่าเมื่อกี้นะ เพราะว่าตัวแผ่นน่ะมันก็มีแบบว่าซับติดมาบ้างเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาไม่ได้เคลมเรื่องการกันน้ำนะคะ แต่ว่าอยากทดสอบให้นะ จากที่ดูเลยนะ ทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer นะคะ โดนน้ำแล้วไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ยังคงมีสีที่ยังคงติดทนอยู่นะ ก็จะมีส่วนที่หลุดไปตามน้ำบ้างค่ะ แต่ว่าก็ยังคงเหลือปริมาณแล้วก็เหลือความชัดของสีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer เลยนะคะ
สำหรับคอลเลคชันนี้เรียกว่าทางแบรนด์ทำโทนสีมาดีนะ คือเป็นโทนสีที่ใช้ง่ายนะคะ มือใหม่ก็ยังใช้ได้นะคะ แล้วก็มีโทนสีที่ครอบคลุมเลยนะ มีตั้งแต่โทนชมพู โทนส้ม โทนน้ำตาล โทนแดงนะคะ คือมีหลากหลายโทนสีเลย แล้วก็เป็นโทนที่สามารถใช้ทุกวันได้นะคะ จากที่ลองปัดมาทั้ง สิบแปด เฉดสีเนี่ย ไม่มีสีไหนที่รู้สึกว่าใช้แล้วไม่รอดกับผิวลิกเลยนะ ลิกรู้สึกว่าลิกใช้ได้ทุกสีเลย สำหรับเนื้อ matte เนี่ย สีแรกที่ลิกชอบเลยคือสีนี้นะ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด Marry Me นะคะ เป็นโทนสีออกโทนนูดชมพูตุ่นๆนะคะ เป็นสีที่ปัดแล้วรู้สึกว่าช่วยให้หน้าแก้มดูมีความละมุนดีนะคะ ดูแบบว่าทำให้หน้าเรามีความนุ่มนวลดูอ่อนโยนขึ้นนะ เวลาที่เราสวอชสีออกมาเนี่ย สีมันจะมีความชัดนะ มีความเข้มหน่อย ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็อยากจะให้ปัดแบบเบามือก่อนนะคะ เพราะว่ามองจากในตลับเนี่ย เหมือนว่าสีมันจะดู เบาๆใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเรา swatch ออกมาเนี่ยมันก็จะมีความชัดระดับหนึ่งเหมือนกัน สีที่สองของเนื้อ matte นะคือสี เอ็ม ห้าสิบสาม นะคะ เป็นสีออกส้มๆนะคะ เป็นสีที่ส้มไม่เข้มมากนะคะ เป็นส้มเบาๆเลยนะ ใครที่ชอบปัดแล้วแบบให้หน้าแก้มดูสดใสดูน่ารักนะคะ แนะนำสีนี้เลย ใครแต่งหน้าน้อยเนี่ยก็สามารถใช้ได้ หรือใครที่จะปัดไปเรียนมหาลัยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เป็นโทนที่แบบปัดได้ง่ายเลย อีกสีหนึ่งของเนื้อ matte คือสี เอ็ม ห้าสิบหก นะคะ สีนี้มันก็จะมีความชัดขึ้นมาอีกนะจะเป็นโทนชมพูที่อมแดงนิดนึงนะคะ ปัดทุกๆวันได้ มันจะให้แก้มให้ดูว่าเหมือนแบบเหมือนแก้มเราดูสุขภาพดีมีเลือดฝาดหน่อยๆนะ และนี่คือเฉดสีของเนื้อ matte ที่ลิชอบนะคะ ก็จะมีสี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เอ็ม ห้าสิบสาม แล้วก็ เอ็ม ห้าสิบหก นะคะ ใครที่อาจจะเลือกสีไม่ได้นะ รู้สึกว่าสีเยอะไป ก็ลองดูเป็น สาม สีนี้ได้ของเนื้อ matte นะคะ เนื้อ shimmer ก็มี สาม สีที่ลิชอบเหมือนกันนะ มาเริ่มกันที่สีแรกคือสี เอส เจ็ดสิบสอง นะ สีนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นออกโทนชมพูเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นชมพูที่มีเพิ่ม shimmer เข้ามานะ มันจะให้ความ glow แล้วก็เล่นแสงดีเลยนะคะ เพราะว่า shimmer ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลย สีที่สองคือสี เอส เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สีนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นโทนออกส้มเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นส้มที่เข้มขึ้นมา แล้วก็จะมีประกาย shimmer ออกสีทองนะคะ ใครที่มีผิวสีแทนเหมือนกันเนี่ย ใช้สีนี้แล้วแบบแนะนำเลย สีสุดท้ายของเนื้อ shimmer ที่ลิกชอบนะ คือสี เอส เจ็ดสิบเก้า นะคะ เป็นเลขที่ลิกชอบเลยนะ แล้วสีก็สวยมากๆด้วยนะคะ เป็นโทนสีออกน้ำตาลส้มประกาย shimmer สีทองนะ ใครที่ชอบแต่งหน้าใส่ฝอแบบว่าชอบแต่งโทนสีน้ำตาลทองอะไรเงี้ย ลิคิดว่าน่าจะชอบสี เอส เจ็ดสิบเก้า จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ คือมันจะให้ประกายที่ดูสวยมากๆเลยนะสำหรับสีนี้นะคะ อันนี้คือเฉดสีของเนื้อ shimmer ที่ลิกชอบนะคะ ก็จะมีสี เอส เจ็ดสิบสอง เอส เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ เอส เจ็ดสิบเก้า นะคะ ลองเลือกกันดูนะ เผื่อใครที่อาจจะชอบคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเนื้อบลัชออนเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะคะ ทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer นะ เพราะว่าเนื้อเขาทำมามีความเนียนนุ่มละเอียดนะคะ แล้วก็เม็ดสีมีความชัดเจน ถ้าหากว่าใช้นิ้วมือในการแตะเนี่ยคือปาดรอบเดียวอ่ะสีก็ชัดแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้แปรงเนี่ยแตะเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแตะเยอะไปเนี่ยอาจทำให้แก้มดูเข้มจนเกินไปได้ เพราะว่าเม็ดสีเขามีความแน่นแล้วก็ชัดเจนจริงๆนะ ส่วนในเรื่องของความติดทนนะคะ ทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer เนี่ยติดทนนานเลยนะ คือทดสอบมา แปด ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังคงเห็นโทนสีอะไรค่อนข้างชัดเจนนะคะ อาจจะมีหลุดบ้างในระหว่างวัน เพราะว่าบางทีผิวเรามีความมันใช่ไหมคะ ก็มีหลุดบ้างแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็ในกรณีที่ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่หน้ากากกันนะ อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่ามันก็จะมีหลุดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีหน้ากากกับผิวหน้าเราเนี่ยมันเกิดการเสียดสีกันทั้งวันนะคะ มันทำให้สีของบลัชออนเนี่ยหลุดไปบ้างนะคะ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากได้สีแก้มที่มีความชัดเจนติดทนนานทั้งวันนะ แนะนำว่าให้พกบลัชออนกันไว้เติมระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจเขาทำมาเนี่ยพกพาง่ายเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบาเลยนะ จากที่ทดสอบมาทั้งสองเนื้อเลยนะคะรู้สึกว่าเนื้อ matte จะติดทนนานกว่านิดนึงนะคะ ส่วนเนื้อ shimmer เนี่ยก็ติดทนนานเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะหลุดออกไปเยอะกว่าเนื้อ matte นะในระหว่างวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วเนี่ยทั้งสองเนื้อเนี่ยใช้ไปหลายชั่วโมงแล้วก็ยังคงเห็นโทนสีบลัชออนอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ลิกลองใช้บลัชออนเนี่ยมาแต่งเปลือกตาด้วยนะคะ ก็ติดทนนานเหมือนกันบลัชออนรุ่นนี้เขาไม่ได้เคลมเรื่องการกันน้ำนะคะ แต่ว่าจากที่เราทดสอบดูนะ ทดสอบทั้งบนหน้าแล้วก็บนแขนเลยนะคะ ก็มีส่วนที่หลุดไปบ้างค่ะ แต่ว่าก็ยังคงมีโทนสีเนี่ยติดแก้มอยู่บ้างเหมือนกันนะ ก็ถือว่ากันน้ำได้บ้างประมาณหนึ่งนะ มาในแพ็กเกจที่น่ารักเลยนะ พกพาง่ายนะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะ สามารถจะพกทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer ทั้งสองอันก็ได้นะคะ เผื่อใครอยากจะพกไว้เติมระหว่างวันนะคะ ส่วนตัวลิกรู้สึกว่าลิกชอบตลับของเนื้อ matte มากกว่า เพราะว่าเขาให้กระจกมาด้วยนะลิกว่ามันครบจบดีนะ แต่ว่าตลับของ shimmer อะไม่มีกระจกมาให้นะคะทุกคนก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อบลัชออนของ โฟร์ ยู ทู นะ อยากแนะนำว่าให้ซื้อทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer เลยนะคะ เอามาใช้แบบว่าปัดผสมกันก็ได้นะคะ ก็สวยดีนะ นอกจากบลัชออนแล้วนะคะ เขาก็ยังมีแปรงแล้วก็กระจกนะ ยังไงก็ไปลองเล่นกันที่เคาน์เตอร์ดูนะลิกว่าเขาทำแพ็กเกจอะไรมาโอเคเลยนะ เอาไว้ซื้อใช้ว่าครบเซตก็ได้นะคะ ให้คะแนนความชอบส่วนตัวนะ เต็ม สิบลิกให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยนะคะลิกชอบทั้งในเรื่องของโทนสีของบลัชออนรุ่นนี้นะคะ ชอบเนื้อสีของเขาแล้วก็ชอบความติดทนของเขานะคือติดทนนานมากๆเลยนะ ถ้าหากว่าใครสนใจอยากลองซื้อมาใช้ตอนนี้จะมีขายแล้วที่ร้าน Eve and Boy Watsons แล้วก็ Beautrium นะคะ เดี๋ยวเรื่องของข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมจะมีเขียนไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ ก็ตามไปดูกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้ผลลัพธ์ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้กัน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ